อด่วนเลย
เออ
มันรีบก็เลยขอโทษทียืนคู่กับลูกไม่ได้
เออลุง
คิดว่าความจริงไหม
นะคะ
คิดว่าลุงเป็นความจริงไหมที่เขาไปงานต่อเนี่ย
ไปบาร์โฮสนะ
ทำไมมันโกรธเนาะ
บาร์โฮสเปิดแล้วอะ
เออ
เวลานี้แล้วอะ
เออก็ไปจองโต๊ะละ
มันมี50-50อะไปงานต่อกับไปบาร์โฮส
เออ แล้วหลังลูกรถติดบาร์โฮสเหรอลุง
เขามีหุ้น
อ๋อ เหรอ
เขามีหุ้นเขาก็เลยต้องไปอยู่บ่อยๆแล้วก็ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ทำรีวิว
เออ ทำคอนเทนต์
ใช้คอนเทนต์
หลายคนไปเข้าใจว่าใบเฟิร์นติดบาร์โฮส
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันสักพักนึงอีกประมาณสัก 2-3 เดือนลูกเราอาจจะมีผัวเป็น host ก็ได้
ตอนลุงเห็นได้คือลูกบอกก่อนไหมว่าลูกจะไปหุ้นร้านบาร์โฮสหรือยังไง
เขาบอกมาแล้วเขาบอกมาบอกมาได้หลายเดือนแล้วแล้วเราก็รู้แล้วเขาก็บอกอยู่เรื่อยๆ
เออ
ตกลงหนังไม่สนใจกู สนใจแต่ลูกกู
เอาเรื่องลูกแหละทำหนักไปแล้วไง
ฮะ
เดี๋ยวหนังอยู่เข้าให้เลยแป๊บนึง
โอเคจ้า
แล้วตอนนี้ลูกเป็นไงลูกโตเป็นสาวแล้วลุงมียังไงบ้างคาดหวังอะไรไหมกับใบเฟิร์น
ลุงอ่ะบอกอยู่บ่อยๆว่าต้องการที่จะมีหลานแล้วไปฝากไข่ ไปฝากไข่คือเดือน
เดือนนี้
นี้เดือนมกราเดือนหน้า
อ่า
ลงทุนเองเพื่อเราจะได้มีสิทธิ์ในหลาน
อ๋อ เออ
ลุงเคยบอกแล้วว่ามีสิทธิ์ในหลานในที่นี้หมายถึงหลานจะเรียนโรงเรียนอะไรหลานจะไปไหนเอาหลานมาให้มาส่งให้กูด้วยนะ
เออ เออ
มึงไปไหนมึงเอาหลานมาให้กู
เออ
มาอยู่กับแม่เมียกูไม่กับลุงรง
เออ
กับตากับยาย
ค่ะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดเราไม่ลงทุน
เออ
ก็เป็นลูกมัน
เอออ๋อ
มันก็มีสิทธิ์คนเดียวในตัวเด็ก
เออ
เราก็ไม่มีสิทธิ์ เราจะเรียกให้มันเอาให้ไปเรียนโรงเรียนนั้นนะให้ไปเรียนโรงเรียนนี้นะมันบอกไม่ได้
เออ เออ
ก็คือไม่ได้นะ
เออ
เพราะแต่ถ้าเราลงทุนเนี่ยแสนกว่าบาทเพื่อเอาไปฝากไข่อ่ะ
ค่ะ
เราจ่ายตังค์เองนะไปฝากไข่เสร็จเรียบร้อยปั๊บหลานออกมาเรามีสิทธิ์ในตัวเขา
อ่า แล้วเฟิร์นบอกว่างั้นเบิกค่าเทอมค่าเลี้ยงดูอะไรที่ลุงด้วยนะ
ถึงเวลานั้นแล้วไม่ต้องบอกหรอก
เออ
ก็ว่ามันก็คงจะเบิกกูอยู่ตลอดเวลา
ลุงเห็นว่ามีการทำสัญญากันด้วย
เออร่างสัญญา
ไม่ถึงกับร่างสัญญาแต่สัญญาจับมือด้วยความเป็นพ่อเป็นลูก
เออ
แล้วก็แม่มันด้วย
เออ
คุยกันเลยคุยกันนอกรอบ3 คนว่ามานั่งคุยกันว่าถ้าเราออกตังค์
ค่ะ เออ
เราก็จะมีสิทธิ์ในหลานเรา
เออ
นี่ไม่ได้ตลกไม่ได้อะไรนะนี่พูดจริงๆเลยนะ
จริงจังเลย เอออันนี้คือแผนไปทำเดือนหน้ากระบวนการเดือนหน้า
ไปเธอเดือนกุมภานี้แหละต้นเดือนด้วย
ค่ะ เอ
พี่เฟิร์นเขาก็โอเคใช่ไหม
อ
เขาโอเคเขาโอเคไม่โอเคไงมันไม่ต้องออกตังค์ แค่ไปดึงสเปิร์มมันมาเก็บไว้ในหลอด
เออ ไม่แต่มันต้องบำรุงต้องเตรียมตัวนะลุง
มันไม่ได้ออกตังค์นะแสนกว่าบาทอ่ะ
อ๋อ แต่นางก็ยินยอม
นางก็ยินยอม
เออ
ก็แสดงว่าความต้องการเราคืออยากมีหลานมากๆเลย
แต่ก่อนเราเคยนอนกอดมัน
เออ
วันหนึ่งมันโตเป็นสาวเรากอดไม่ได้แล้ว
เออ
มีน้องมันมาเรานอนกอดน้องมัน
เออ เออ
ตอนนี้น้องมันกอดไม่ได้หนักเข้าไปใหญ่เลยยิ่งเป็นผู้ชายด้วย
เออ เออ
ไม่มีใครกอดแล้วอ่ะ
อ๋อลูกเหงา
เราต้องการหลานอยากจะเลิกงานแล้วกลับไปนอนกอดไปเล่นไปแย่
อ่า เออ แล้วเราไม่หาสามีให้ลูกเราก่อนนะลุง มีไข่ก็ต้องมี
เดี๋ยวหัวนี่ไม่กูหาให้เหรอ
หาให้ดิ
ต้องหาเอง
ก็ลุงทำให้แบบนี้ก็หาผัวให้ลูกด้วย
ไม่ได้เราหาไปแล้วมันไม่ดีล่ะไอ้ที่มันมาจีๆอยู่
อ๋อ
4-5 คน 3-4 คน
เออ
ก็ไม่ได้เรื่องนะ
เอาเหรอ
มีใครบ้างลุง
ไม่รู้ก็มีพวกไอ้เจ้าของคาแคร์
อ่า
มีเกาหลี
เออ
มีทอม
เออ
มีอะไรพวกนี้อยู่สอง
ไม่เข้าตา
ไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจลุงอะได้หมดแต่เขาอะไม่ถูกใจ
อ๋อ
หนุ่มๆครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเข้าหาเฟิร์นแล้วกลัวลุงรงจะกลัวลุงรงว่าเขาดุเขาหวง
เออ
กูไม่หวงแล้วครับ
ปล่อยแล้ว
เชิญเลยครับ
เต็มที่เลย
เชิญเลยครับ กูอยากให้ลูกมีผัว
เออ ตั้งเป้าไปว่าปีนี้อยากให้ลูกแบบ มีแฟนสักทีจะได้เริ่มดำเนินการ
ลุง ว่าปีนี้ไม่น่าจะได้
หรอฮะลุง
ถ้าได้มันต้องมีอะไรที่มันคืบคลานมาแล้ว
อ๋อ
มันต้องเข้าหูแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ได้
เคยถามเฟิร์นไหมเฟิร์น ลุงออกสปอนเซอร์ค่าทำลูกให้แต่ว่าเฟิร์นอยากจะมีแฟนแต่งงานมีลูกอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ถามมันก็พูด ไม่ตรงกับที่เราตอบที่เราต้องการคำตอบ
เออ
หรือขัดแย้งกับที่เราต้อง
อยากได้ยิน
อยากได้ยินเงี้ยไม่ อยากดีกว่า
ไม่ถามดีกว่า เอออ่ะเรื่องสุดท้ายลุงถามลุงว่า12 ปีทำไมถึงใจอ่อนกลับมาทำหนังฮะ
พี่เจี๊ยบเข้าไปตามลุงที่ครัวลุงรงเขาไปสามเขาไปนั่งกินนี่แหละ
เออ เออ
แล้วเขาก็จับมือคุยครั้งแรกครั้งสองมาคุยกันครั้งสามเนี่ยถึงจะโอเค
เออ
เพราะว่าลุงก็บอกแล้วว่าลุง ถ้าลุงทำหนังลุงต้องหยุดทุกอย่างเลย
เออ
เลิกเลยละครลุงก็ต้องหยุด
เออ
หนังที่ลุงถ่ายอยู่อะไรหอแต๋วแตกอะไรเรื่องนู้นนี่เนี่ยถ่ายอยู่3เรื่องนี่ถ่ายจบไปแล้วสองเหลืออีกเรื่องหนึ่ง
เออเออ ฮะ เออ
ก็ต้องหยุดละครก็ต้องหยุด หยุดรับงานอ่ะแล้วรายได้ลุงก็จะหายไปเยอะมากๆตอนที่ลุงหยุดไปก็เพราะว่า
ฮะ
เฟิร์นก็ต้องเลี้ยงต้องใช้เงิน
เออ
ลูกชายคนเล็กอีกบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนแต่ทุกวันนี้ลุงไม่มีหนี้แล้ว
อ๋อ
ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบคือลุงหยุดงาน1 ปี 2 ปีลุงก็ยังหยุดได้เลยนะ
อ่า
คือไม่ต้องทำเพราะลุงมีครัว
อ่า
มีร้านมีอะไรอย่างเงี้ย
รายได้เข้ามาตลอดอยู่แล้ว
มีรายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วลุงถึงต้องกลับมาทำแล้วเจี๊ยบเขาโยนเรื่องมาให้ดู
เออ
เส้นเรื่องมันน่า
ฮะ น่าทำ
มันดีมากๆแต่เพียงบทมันไม่ค่อยตลกเท่านั้นเองเขาบอกว่าให้พี่ลงไปแก้พี่ลงอยากแก้อะไรก็แก้เลยเราก็เลยบอกว่าจะแก้ตรงนี้จะแก้ตรงนี้สุดท้ายแล้วเราก็จะ
เออ ค่ะ
เราแก้ประมาณปลาช่อนอ่ะเราลอกเนื้อออกหมดเลย
เออ
เหลือแต่ก้างกับหัวแล้วเราพอกเนื้อใหม่ เข้าใจไหม
เออ
เอาได้หลอกใหม่อะไรแก้
ไม่เขียนเองแต่ต้นไปเลยล่ะลุง
ไม่ใช่เรื่องมันดี
อ๋อ
เรื่องมันดีลุง
เส้นเรื่องเก็บเส้นเรื่องไว้
ใช่ให้ลุงคิดเรื่องแบบนี้ลุงบางทีลุงยังคิดไม่ออกเลยนะ
เออเออ
แล้วลุงก็แก้ช็อตจังหวะตลกอะไรต่ออะไรไชน่าทาวน์ที่พูดถึงไชน่าทาวน์ช้าๆนะ
อ่า
แล้วก็จบมาเป็นบทแล้วก็เอาไปให้พระเอกนางเอกเอาไปให้เขาอ่านอะไรเงี้ยทุกคน
อ่า
happy เอาไปให้เมเปิล happy เจี๊ยบชอบเลย
เอออย่างนี้จะกำกับต่อเลยไหมลุงหาถ้ามีแบบคนติดต่อให้ทำหนังอีก
ก็ตอนนี้ เสนอไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คุยกับทางเอ็มพิเจอร์ไปประชุมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
คุยกับเขาไปที่เรียบร้อยแล้วแสบสนิมบุญเจริญเฟิร์นเป็น produce ไม่ใช่ทำกับเวลานะ
ค่ะค่ะ
ทำกับเอ็มพิเจอร์
อ๋อ
แล้วก็คุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะอีกเดือนหรือ2 เดือนน่าจะได้เริ่มทำอ่ะ
อ่า
แสบสนิมบุญเจริญก็เป็น part ของพี่แสบอ่ะทักเตงไหมมึงก็ติงกูก็ติงต่อเวลาตรงติงไหมเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
พี่แสบแล้วก็เป็นลูก
ค่ะ
นำเสนอลูกแล้วอันนี้เป็นลูกเป็นนักมวยหญิง
เออ เออโอเค
ก็เดี๋ยวดูต่อไปก็จำชื่อไว้แสบสนิทบุญเจริญ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะลุง
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต